สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเอเว pcp คือเราครับ มื้อนี้ก็สิมาให้เบิ่งเครื่องเสียงบ้านๆครับ เปิดกินเราครับสงกรานต์ ของเฮาก็สิมี
เบรกยังไม่เข้าเลย พอชิมาสิบเอ็ด
เสียงกลางแบบ ราคาถูกครับฮ่า ตู้เวทของเฮาก็หลายอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เอามาให้เบิ่ง นี่ครับสี่ตู้ครับ สองคูณสี่นะ <laughs> อันพี่ละครับซุ้มหนึ่งซุ้มนี้บ่ใส่ครับ อืมหนวกหูครับอืมหลายตู้ นี่ครับสิรีวิวให้เบิ่งกันสุด ว้าว นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไกลหดครับมันไกลหดนี่ครับ เครื่องปรุงครับไม่มีไม่มีเครื่องปรุงครับ นี่ครับ เปิดจากอันนี้โดยตรงเลยครับ นี่ ใส่ระบบต่อ ต่อสายไฟครับ ตัวนี้ตัวเครื่องเทคนี่เป็นมอนิเตอร์ครับ <laughs> แต่ตัวตั้งนี่เป็น เสียงกลางแหลมครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเบสครับ ขับเบสนี่เป็นยี่ห้ออย่างปะ
เนี่ยมันเปิดฮอดตามใจแล้วกูแล้วมึงมาสั่นมึงเอาพันหนึ่งมันคุ้มค่าเลย
มา
แม่นบ่ บ้านเปิดได้บ่แฮง
โอ้มันก็แฮงคือเก่ามันละเว้ย
มาเปิดเสียงให้กูนะ
เว้ย
ครับเดี๋ยวสิลองเสียงให้ฟังครับ
เดี๋ยวแม่จุ่มไปขึ้นไปให้เขาก่อนซื้อรถกระบะอะไรตัว ตัวที่กระบะบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวยางเปะแบบนั้น
โยมเอง
จะเบรกแม่งบ่มึงก็บริการภูมิใจด้วย อี
ครับเดี๋ยวพามาเสียงกันเลยครับ
นี่นะวะ
เอาเปิด นี่ครับเปิดนะครับ เปิดแล้วเอาเสียงขึ้นได้ไหมกูจะให้ท่านผู้ชมฟัง เอาขึ้น โคตรนอนหลับยังไงอู เอาเสียงขึ้นได้ไหมไม่
นอนหลับตัวเอง
เอาเบส เสียงเบส
ไม่รับเลย
เอาขึ้นอีก
โอ้หลายเนี่ยที่จะได้ตำรวจละ
เปิดดังๆได้ไหมเอ่ย งานบุญกับบ่ม่วนเท่านี่วะ บุญกับบ่ม่วนเท่านี่
ครับเบิ่งเลยครับ โอ้หลังคาเฮียนสั่นเลยครับ โอ้ยถอยออกนะกูเวนหน้าพาวเวอร์นี่
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่เปรียบ
ฟังเสียงกลาง
ปลา เลื่อนรถมาลังเดียน้ำแข็งโซดาสาวอารมณ์ขัน
กลางหลังคอยอยู่ครับ
ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเทใจโทรให้เกลอน้ำมีดีกรีและซื่อสัตย์